สวัสดีเพื่อนๆผมอยู่ใน CLS 53 นะครับ วันนี้เราจะเดินทางจากกรุงเทพ ไปพัทยา ต้องบอกก่อนว่าเจ้า CLS เนี่ยมันเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆ รุ่นหนึ่งเลยของ Mercedes ที่เป็นรถ ซีดานทรงคูเป้แบบสปอร์ตนะ มันเป็น โมเดลที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่า เขาได้รูปทรงที่แบบเกือบจะเป็นรถสปอร์ตและเพียงแต่ว่ามี สี่ ประตูให้เราใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกขึ้นเยอะ และยังคงความเป็นรถแบบสไตล์คูเป้อยู่นะครับ AMG CLS 53 นะ คันนี้เป็น โฟร์ matic ด้วยก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องยนต์ หก สูบเรียงเป็นแบบ AMG แล้วก็ มีกำลัง แรงม้าสูงสุดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo ด้วยนะครับ คันนี้น่าสนใจเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตระกูลที่ตัวแรงเป็นรถตัวแรงเลยแหละ แรงม้าเนี่ย สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันอยู่ในรถทรงนี้นะ แล้วก็ช่วงล่างเป็นแบบปรับระดับได้ตามโหมดการขับขี่ด้วย ซึ่งถือว่าให้ออปชั่นค่อนข้างจะ full มากๆเลย แรงตั้งแต่เกิดแรงตั้งแต่อยู่ในโรงงานแล้วออกมาเลยนะครับ คันนี้ราคา ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ได้อะไรบ้าง คุณจะได้รถสปอร์ตทรงแบบคูเป้แต่มี สี่ ประตูนะ สามารถเดินทางได้ทั้งครอบครัว สมรรถนะนะครับ เครื่องยนต์ หก สูบเรียงนะครับ ในสไตล์แบบ AMG นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบ นิวตัน แบบ โฟร์ matic เกียร์ เก้า สปีด ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย อันนี้คือถือว่าเป็น performance ที่สามารถที่จะเอาไปลงสนามได้เลย เพราะมีโหมดสปอร์ต โหมด Individual สำหรับปรับเซตต่างๆ รวมถึงการปรับช่วงล่างด้วยนะ เขาสามารถทำได้หมดเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวแข่งตัวสปอร์ตที่วิ่งแบบ user แบบในท้องถนนได้ปกติเลยนะครับ ให้ความสุขสบายด้วยออปชั่นเต็มคัน ลำโพงเครื่องเสียง Burmester ด้วย แล้วก็ครั้งนี้พิเศษกว่าใครครับ ถือว่าเป็นล็อตที่คุ้มค่ามากสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ นั่นก็คือมีในเรื่องของแคมเปญมา แคมเปญตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ เท่าที่ผมดูจากข้อมูลที่ทาง Mercedes ให้มาเนี่ย แคมเปญเขาค่อนข้างเด็ด แน่นอนเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวแรง พอเป็นตระกูล AMG CLS 53 เนี่ย ราคามันย่อมสูงอยู่แล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาคือรถสปอร์ตที่สามารถขับในสนามได้ทันทีเลยนะ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายของคันนี้ก็ถือว่ามีครบถ้วนเลยนะครับ มีได้แบบว่าตั้งแต่ระบบเรื่องของหน้าจอที่เป็น Head Up Display ซึ่ง กราฟิกสวยงามมาก แล้วก็เป็นสไตล์แบบรถซิ่งและรถแข่งเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆนะครับ มาตรวัดสามารถเลือกเปลี่ยนดูได้หลาย display เลยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วก็มีระบบ ช่วยเหลือการขับขี่นั่นก็คือ ช่วยให้รถอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็เตือนออกนอกเลนด้วยครับ แล้วก็มี Cruise Control ซึ่งยังเป็น Cruise Control ที่ไม่สามารถที่จะเป็น Adaptive ได้ แต่โอเคไม่เป็นไร เราเข้าใจว่าอาจจะยังเป็นออปชันที่ไม่ได้เยอะมากในเรื่องของ Adaptive Cruise Control แต่ว่าเขาก็มีเรื่องอื่นมาช่วยเหลือ เช่นระบบช่วยเหลือการจอด ช่วยเหลือการเบรก Active อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย มันเป็นรถที่ตั้งใจให้เป็นรถซิ่งไงแบบรถแบบ ขับแบบสนุกสนุกเขาอาจจะไม่เน้นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control มากนัก เพราะว่าเวลาเราขับจริงหรือขับเองเนี่ยมันอาจจะให้อรรถรสที่สนุกกว่านะครับ ก็เลยอาจจะตัดตัวนี้ไป แต่อย่างที่บอกครับ มันยังให้อรรถรสความสนุกในเรื่องของการขับขี่ชดเชยมา ผมถือว่ารับได้นะ เพราะว่า Adaptive Cruise Control จริงๆนะถ้าใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ย บางครั้งการจราจรประเทศไทยไม่เอื้ออำนวยครับ มันทำให้ใช้ยากด้วย เพราะนั้นก็ถือว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไร เราถือว่าเราได้รถที่เป็นทรงสปอร์ตมา ได้รถที่มี performance แบบสปอร์ตมา ได้ระบบช่วงล่างที่ adaptive มาโอเคแล้ว ดูเลยนะครับสำหรับแคมเปญนี้นะครับ ก็คือ AMG ตัว CLS ห้าสิบสาม คันนี้มีแบบว่าดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าผ่อนไปเลยครับ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาททุกเดือนนะครับ จนครบสัญญานะครับ ครบแล้วคุณจะผ่อนบอลลูนต่อก็ได้ หรือว่าคุณจะคืนรถก็ได้นะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมอีกอันนึงนะครับ ก็คือเรื่องของคนที่แบบไม่ผ่อนจะซื้อสดเลยคันนี้ฉันจะซื้อสดเท่านั้น จัดไปเลยครับ ส่วนลด เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ จากราคา ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลดไปเลยครับ เก้าแสนแปดหมื่น บาท AMG CLS ห้าสิบสาม ตัวแรงจากโรงงานนะครับ เหลือ สี่ล้านเก้าครับ โอ้โห ไม่ซื้อได้ยังไง
และสำหรับใครที่ชอบสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้แบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ CLS สองสองศูนย์ ดีเซลนะครับ ขุมพลังดีเซลเทอร์โบแรงและประหยัดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง มีระบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเทียบเท่ากับในรุ่น AMG CLS ห้าสิบสาม ทุกประการ ขาดแค่พละกำลังและการตกแต่งเท่านั้นเองพิเศษครับตอนนี้ก็มาพร้อมดีลลับนะครับ นั่นก็คือดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนาน หกสิบ เดือน และเมื่อผ่อนจบสามารถที่จะคืนรถได้ หรือจะเลือกผ่อนต่อแบบบอลลูนก็ย่อมได้ครับ และถ้าใครที่ซื้อสดนะครับ จากราคา สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาท ส่วนลดไปเลย แปดแสนห้าหมื่น บาท รีบเป็นเจ้าของครับ ใครชอบรถสไตล์ไหนรุ่นไหน จัดเลยครับ อย่ารอช้า โอกาสมีไม่มาก เหลือไม่กี่คันเท่านั้น